สวัสดี FC เสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับ วันนี้ก็มากับ ชุด ง่ามอัคคีนะครับรอกสไนเปอร์นะครับ ก็เป็นชุดที่ใช้ดีนะครับ ใช้ดีที่สุดนะครับ ชุดทนทานนะครับ ซื้อใช้งานแล้วคุ้มนะครับ คุ้มเงินคุ้มราคานะครับ ต้องเป็นแนะนำชุดนี้นะครับ เคลียร์สายออกก่อนนะครับ แล้วสายมันแห้งติดนะครับ เวลายิงไกลๆ สายมันจะได้ออกดีๆนะครับ หมดแล้ว น่าจะได้อยู่ วันนี้ไปไหนหมดไม่รู้ปลาไซส์ใหญ่ แล้วเราจะลงไปนะครับ ลงไปน่าจะลงเข้าซอยนู้นนะครับ เลียบคลอง ข้างๆสนามบินนี้ไปนะครับ ไปนี่ครับ เราจะเข้าคลองนี้นะครับ เมื่อกี้เห็นปลาลอยอยู่ใต้สะพานเต็มเลยครับโอ้โห มีแต่ตัวน้อยๆแต่สู้ <laughs> ลอยอยู่ข้างหน้าผมนี่ก็มีครับ นี่ก็กลุ่มหนึ่งนี่ก็กลุ่มหนึ่ง นี่ก็กลุ่มหนึ่งนี่ ตัวเล็ก เล็กเกินไปครับ สามตัว นี่ครับตัวดำๆนี่ลอยอยู่นี่ใกล้ๆนี่ นี่ครับตัวเท่านี้ นี่พระท่านหนังสติ๊ก นี่พระท่านกิน นี่ครับ ข้างหน้านี่ใกล้ๆนี่ครับ ปลาเล็ก ถ้าไซส์นี้ เอาครับ ตัวแรกครับ ตัวแรกแหกหมานครับ <laughs> ทำนี่กับพ่อกินเยอะเนาะ ลืมเอากระเป๋ามาครับ แถวนี้มันมีร่มถ้ามันมีปลาล่องมานี่ มันยิงได้ ทั้งวันนะครับ แต่ว่ามันมีแต่ตัวเล็กๆนี่แหละ เก็บไว้ก่อนครับไซส์นี้ ดีกว่าขี่รถมาเปลืองน้ำมันเปล่าๆ <laughs> อันนี้ก็ พอได้ ผ่าทอดอยู่ครับ ฝูงเป็นฝูง นี่อยู่ข้างเสาไฟนี่เพียบเลย ไม่รอดนะครับแบบนี้ นี่ครับ ตัวประมาณนี้ครับ ใหญ่สุดแล้ว โหลดนะครับ ครับไซส์นี้ครับ ลมมาครับ โดนครับ ครับ โดนครับ เอาละ ไปไกลดีหรอก โอเคนะถ้ามันล่องมาแบบนี้ เรียบร้อยครับ ล่องมาแบบนี้นี่แจ๋วเลยครับ เสียอย่างเดียวตัวไม่ใหญ่ครับ โอ้ระยะ เรียบร้อย โอ้ไม่ขึ้นเลยครับไม่ขึ้นเลย ว่าจะตัว พอได้ตัวครับนี่ใหญ่สุดแล้วครับไซส์นี้ ดูการ นี่เรียบร้อยครับ โผล่มา เก็บเลย ไม่ต้องเล็งครับ ไซส์นี้ก็โอเคแล้วครับขอให้มีตัวนะครับ ดูนะครับขนาดเล็งต่ำนะครับเห็นตัวมันนะครับ เรายังโดนคีบนะครับถ้าโดนตรงนี้นะครับเกือบคีบเนี่ยเราให้ยิงลงต่ำอีกนะครับถ้าเกิดเราเห็นปลา ในตำแหน่ง ลึกนะครับ ถ้าเรายิงตัวนี้โดนประมาณนี้ให้เรากดลงต่ำกว่าเดิมนะครับ จะโดนประมาณกลางตัวหรือว่าท้องนะครับประมาณนี้ครับ